สวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พามา รีวิวทุเรียนนะจ้า มาชิมทุเรียนจ้าเพื่อนๆกับมังคุด นี่จ้า มาจ้ะ มาชิมด้วยกันนะจ้า มาชิมกับคุณหลานสาว อ่ะ คุณหลานสาว ชิมดูสิ
อืม
นี่จ้าเพื่อนๆอุ้ยแดดส่องเนาะ ลูกนี่กี่บาทจ้าคุณหลาน
ลูกนี้สามร้อยสามสิบแปดบาทค่ะ
สามร้อยกว่าบาทพี่น้อง อืม อืม เป็นยังไง
Very good.
very good อ้าวสองสาวนั่นมากินด้วยเนาะ อืม อืม สามกิโลเนาะ โลเท่าไหร่พี่น้อง
กิโลละร้อยสามสิบบาทจ้า
โลละร้อยสามสิบจ้า อันนี้สามกิโล กำลังกินจะหวานอร่อยจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บมาก ชิมให้ดูจักสองพูนะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ทุเรียนถูกจ้ะร้อยสามสิบบาทโลนึง โชว์คุณผู้ชมหน่อยจ้ะคุณหลาน เนื้อหวานหวานฉ่ำๆเลย เม็ดเล็กหวานฉ่ำ หมอนทองจ้ะ อืม หมอนทองพี่น้อง อร่อย แดดมาพอดีจ้ะ มองเห็นไหมกล้องเห็นไหม
เห็นค่ะ
อืม เม็ดนิดนึงพี่น้องนี่จ้ะ อืม อากาศร้อนกับมานั่งกินริมซ้าจ้ะพี่น้อง อืม อร่อยมากเลย
Very good.
อร่อยจนหยุดไม่ได้พี่น้อง อีกสักพูหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ แดดส่องจ้ะพี่น้อง เห็นไหม อืม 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 โชว์หน่อยใกล้หน่อย อืม คุณผู้ชม คุณผู้ชม มาจ้ะ หวานหวาน อร่อยอร่อยจ้า อืม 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 อืม
อืมว้าว
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาชิมมังคุดต่อ เดี๋ยวไปให้พวกพี่บัวข้างในป้าป้ากินพอแล้วแค่นี้ ชิมมังคุดจ้ะพี่น้อง ชิมมังคุดให้ดูนิดนึง สี่โลร้อยโอ้โห สี่โลร้อยจ้ะ กินทุเรียนได้ก็ต้องตามด้วยมังคุดเนาะจ้ะ อืม หวานอร่อย ลองดูจ้ะเนื้อสวยๆเลยจ้า สี่โลร้อยถูกมากจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้ะ อืม อืม แซ่บ อืม อืม ชิมชิมชิม พี่น้องเอ้ย หวานฉ่ำมาก คุณหลานโชว์สิอร่อยไหม
ว้าว
โอ้ยเปรี้ยวหวานอร่อย หวานอมเปรี้ยวเนาะ อีกสักลูกหนึ่งเนาะจ้ะ มาชิมให้ดูเฉยๆแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะมาจ้ะอืม อืม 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 อร่อยไหม
You're so good.
โอเคจ้าลาไปก่อนจ้ะทุกคนมาชิมให้ดูนิดนึงจ้ะบ๊ายบาย ถูกมากจ้ะช่วงนี้กินเลยจ้ะพี่น้องซื้อมากินเด้อลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบายจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะ
กำลังกำลังกาย
อย่าลืมออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะ
อืม
เพื่อที่เราจะได้ไม่อ้วนกับทุเรียนนะคะ
โอเคบ๊ายบาย
ไม่อ้วนเหรอคะ